ครับ เมื่อกี้ผมก็พูดถึง แพทย์ทางเลือกกับ แพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทางมะเร็ง ซึ่งแน่นอนสวนทางกันตลอดนะ แล้วก็ถ้าหากเราพูดกลางๆนะ เอาแบบ holistic คือ วิธีไหนก็ได้ที่ทำให้คนไข้มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็เอา ชมรมคนรักสุขภาพ79ออกก็จะให้แต่ อย่างนี้ครับ ก็รักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันนั่นแหละ แล้วเราก็ ช่วย ประคับประคอง ให้คนไข้มีภูมิต้านทานที่ดีแล้วก็ ท่านทราบไหมว่าคนเป็นมะเร็งเนี่ย เขาหงุดหงิดนะครับ ดูท่าทางว่า สู้ชีวิตไม่กลัวแต่ความจริงกลัว ผมพบคนไข้ในช่วงแรกๆเนี่ยสัก ช่วงตีสองตีสามเนี่ย นอนไม่หลับ ร้องไห้คนเดียว นะครับแล้วก็ พอตอนกลางวันทุกคนตื่นหมดคนไข้เป็นมะเร็งเป็นคนปลอบใจญาติโกโหติกานะ มันไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นะ ผมไม่เป็นไรผมไม่นั่นได้อะไรความจริง จากประสบการณ์ผมอะ ผมถึงบอกว่า ผมให้เบอร์ไปนะกลางคืนกลางค่ำผมแก่ละ ช่วงนั้นบางทีตื่นนอนตลอด เพราะว่าโทรมาคุยกันได้ นะครับคุยกันได้ ก็เอา อย่างนี้ก็ให้รู้แต่ทีนี้ก็ การให้กำลังใจผู้ป่วยมะเร็งนี่สำคัญ เขาอาจจะบอกเราว่าผมพร้อมตายเมื่อไหร่ก็ได้แต่ไม่ใช่ เขาจะต้องอยู่อย่างมีความสุข ตายเมื่อไหร่ก็ได้ก็ทุกคนเหมือนกันหมด ไม่ต้องเป็นมะเร็งทุกคนเกิดมา อยู่ในสภาวะตายเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ นะ ก็คือออกจากบ้านเกิดอุบัติเหตุนะ กินข้าวสำลัก น้ำก็ตายได้ครับ ได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้น แต่เราอยู่อย่างไม่ประมาท นะอยู่อย่าง มีความสุข หรือไม่มีก็ ตั้ง จิตให้มันมีแล้วกันนะ ใช่ไหม ลองดูผมทำให้ดูนะ อย่างนี้ใช่ไหม เชิดอก อกผายไหล่ผึ่ง หายใจเข้าตอนเชิดอก นะครับ หายใจเข้านับ1 ถึง 4 กั้นหายใจ1 2 3 4 5 6 7เป่าลมออกจากปาก1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ยิ้มเลยครับลม พอเราหายใจออกหมดยิ้ม ยิ้มให้ตัวเองหนึ่งครั้ง ยิ้มอย่างนี้ เราก็จะดูอยู่รอดปลอดภัย วันนี้ท่านรู้ไหมว่าผมเนี่ย เมื่อคืนนี้หงุดหงิดมาก คือ ความจริงผมอะ วันที่ 13 พรุ่งนี้ อายุจะครบ 76แล้ว ก็ ลูกหลานก็พาไปสังสรรค์กันหน่อยนะ โอ้โหไปเจอที่หนึ่ง สนนราคาใช้ได้ รับประทานเข้าไปซะเยอะเลยอิ่มมาก พอกลับบ้านมีอาการกรดไหลย้อน นะ คนที่มีลวดอยู่ในหัวใจเนี่ย มันต้องควบคุมความดันโลหิต นะครับ2 วันเนี่ย ความดันโลหิตผมสูงมากกว่าที่เราอยาก ควบคุม นะครับวัดออกมาได้150 155นี่เยอะนะครับ แต่ความจริงอ่ะอายุ74 75จะไม่มีโรคอะไรนะ ความดัน150ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะ ถ้าไปอ่านดูเถอะ ไม่ต้องทำอะไรเขา แต่ความที่มีลวดอยู่เส้นหนึ่งในหัวใจหมอหัวใจเขาจะไม่ค่อยยอม เขาอยากจะให้มีความดันโลหิตไม่เกิน140อายุ76เนี่ยครับ ให้มันอยู่ที่140มันไม่ได้หรอก ต้องเอายาคุม หรือถ้าไม่ยาคุมก็ต้องออกกำลังกายอย่างเรียกว่า เหงื่อหยดเลยล่ะ แล้วก็ต้องควบคุมน้ำหนักทีนี้ผม ช่วงเนี้ยน้ำหนักควบคุมไม่ได้นะ ตอน จาก85ช่วงนี้มันเป็น89 90เกินเยอะ พอเกินเยอะความดันมันก็ขึ้น อย่างที่ทราบเลยขึ้น ไม่ได้เพิ่มยาอะไรเพราะว่าก็จะเพิ่มการออกกำลังกาย แต่เมื่อวานเนี่ยพอกลับมามันก็ ไม่ได้ออกกำลังกาย นะ ลุกเล็กลุกเล็ก ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟแล้วก็ขึ้นไปนอน ทีนี้ช่วงเนี่ย สักตีสองตีสามเนี่ยแม่ มันหงุดหงิด นะหงุดหงิดแบบที่ทำแบบเมื่อกี้เนี่ย นะยกไหล่ ยิ้มให้ตัวเอง มันก็ยังไม่หาย <laughs> มันไม่หายหรอก ก็ต้องย้ายที่นอน ลงมานอนหน้าทีวีเหมือนเดิมเวลาผมนอนเวลาผมจะต้องลงมานอนหน้าทีวี แล้วก็ โชคไม่ดีทีวีไม่มีเรื่องราวให้ดูเลย <laughs> ไม่มีให้ดู มันก็ จุกจิกจุกจิกแล้วการที่เราทานเยอะตอนที่ไปทานนะ ไอ้ตัวที่ทำให้มีปัญหากับผมวันคืนนี้เมื่อคืนนี้ ก็คือน้ำชาหนึ่งป้านนั่นนะ ชาจีนหนึ่งป้าน มันก็ทำให้ปัสสาวะทั้งคืน แล้วสำคัญว่า ก่อนจะไปก็ไปผ่านร้านสะดวกซื้อ ผมไม่สังเกตนะร้านสะดวกซื้อตอนนี้ไอ้กาแฟราคาถูกของเขาอะ แก้วเล็ก14 บาทเนี่ย เขาหมดแล้วเขาไม่เติมแล้วครับปี มาเข้ามาทีนึงสัก6 โมงแล้วก็หมดก็หมดละ แต่ทีนี้ไอ้เจ้าแก้วเนี่ยถ้ากินเมื่อไหร่ กาแฟเขาเยอะ เขาใส่กาแฟเยอะ กินเรียกว่าถ้าไปอีกสัก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงปัสสาวะนี่จะได้กลิ่นกาแฟเลยแต่ว่าเขากาแฟเยอะแต่ว่าถ้ามันไม่ขมก็แปลว่าเขาใส่หวานมาก นะ ก็เนี่ยพอมันก็ประเดประดังสองอัน กาแฟกับชา กินห่างกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเจ้ากัญชาไอ้กาแฟเนี่ย ตอนกินตอนแรกกินเลยมีทำให้ใจสั่นตุดๆตัดๆนะ ทำให้ตอนที่กำลังผงกจะไม่ผงก <laughs> จะทำงานได้ ผ่านไป แต่ตามทฤษฎีนะครับ เจ้าสารประกอบเคมีของกาแฟเนี่ย พอมันเข้าไปในร่างกายแล้ว มันก็ลอยไปทั่วนะครับ มันกว่าจะหมดต้องอีกเกือบ12 ชั่วโมงนะ แล้วยังไง ตอนที่ร่างกายเรา มันเริ่มจะบอกให้หลับให้ง่วงนะ มันจะมีสารเคมีหลั่งออกมา เจ้าสารเคมีเนี่ยครับ มันก็จะไปจับที่ประสาท จับประสาท พอมันจับอยู่ที่เซลล์ประสาทเราก็จะง่วงนอนเราก็จะหลับ นะ แต่ทีนี้ไอ้หน้าตาที่สารเคมีชุดเนี้ยหน้าตามันจะหน้าตาคล้ายๆกับกาแฟ ที่เรากินไม่ไปตอนเช้าอ่ะ แล้วมันยังไหลอยู่ในร่างกาย ช่วงที่เราจะเอาสารเคมีที่ไปจับประสาทเพื่อให้มันหลับ เจ้ากาแฟมันไปจับแทนครับ เพราะฉะนั้น ร่างกายมันก็จะยังไม่รู้หรอกว่าต้องหลับแล้ว นะ นาฬิกาชีวิตมันก็ออกเจ้าเคมีตัวนี้ออกมาเพื่อจะให้เราหลับ แต่ว่าเจ้ากาแฟไปแทนที่เซลล์ในเซลล์ประสาทแล้ว มันก็เลยไม่หลับ นะ ไอ้อย่างเงี้ยไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะไม่หลับเฉยๆเลย เราก็ต้องรอให้มันหมดเองนะ แต่แน่นอนมันเป็นสิ่งแปลกปลอม ร่างกายมันก็จะต้องเอาให้ ออกให้หมดแล้วก็คือปัสสาวะจะบ่อย แล้ว เมื่อวานนี้ชาอีกป้านไอ้ชานี่นะ มันมีทีโอไฟลีนหน้าตามันก็คล้ายๆกับคาเฟอีน แต่ว่า มันเป็นตัวขับปัสสาวะในตัวด้วย นะ แล้วมันก็ ฉี่ทั้งคืน นะ ชานี่แปลกผมดื่มป้านหนึ่งนะดูช่วงที่ดื่มไม่ค่อยปัสสาวะ นู่นนะมันไปปัสสาวะตอนกลางคืน นะครับ ก็ตกลงเมื่อคืนนี้ก็เป็นอย่างเนี้ย แล้วพอมาวัดความดัน คราวนี้ความดันมันขึ้น มันไม่ใช่150แล้วมัน160นะครับ ก็ยาลดความดันผมรับประทานวันละครั้งนะ วันละครั้งแต่มียาละลายริ่มเลือดแอสไพริน เบบี้แอสไพรินอีกเม็ดหนึ่ง ก็มาทาน ตอน8 โมงเช้า <laughs> มันก็ลงมานะ ลงมาก็อยู่ที่145นะเกือบ150ซึ่งอันเนี้ยหมอหัวใจไม่ค่อยชอบท่านอยากให้ได้ต่ำกว่า140นะครับ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มยาอะไรหรอกก็วัดให้รู้ นะ เสร็จแล้ว ก็ให้รู้ว่า การรับประทานอาหารนะถ้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะฉลองหน่อย อายุ76แล้วกินหน่อยอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยเข้าท่าหรอก ไม่ค่อยเข้าท่าหรอก นะ ก็คงจะต้องกลับไปที่เก่า <laughs> ตอนนี้ก็บอกพวก มิตรสหายอย่าชวนกินข้าวอย่าชวนกินนู่นกินนี่นะผม คือบางที เรามีแนวโน้มจะกินอยู่แล้ว พอเขาบอกเราก็อ้างว่าเขาชวนเรากิน แต่ความจริง คนมีลวดอยู่ในหัวใจ มันจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ครั้งแรก ที่ไปใส่ลวดเนี่ย ช่วงนั้นก็นู่น ย้อนไป10 ปีแล้วนะ ที่เริ่ม เจ็บโน่เราก็ หมอเขาเห็นท่าทางไม่ค่อยดี ก็นัด อาจารย์ที่จะทำให้ท่านไปเมืองนอกรอให้ท่านกลับมา ท่านกลับมาท่านก็ทำบอลลูน นะ ทำบอลลูนก็ดูแลสุขภาพก็พอสมควร2 ปี พอปีที่3เจ็บหน้า วันนั้นเจ็บหน้าจะกลับไปหา อาจารย์หมอละไม่ถึง ไปได้ครึ่งทาง เลี้ยวเข้าโรงพยาบาลใกล้ ใกล้ คือเราก็ลองไปครึ่งทางนะ ก็ให้แท็กซี่เลี้ยวเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาเห็นมีประกันตน เขาก็ติดต่อโรงพยาบาลประกันตนแล้วก็รักษาเบื้องต้น เสร็จแล้วโรงพยาบาลที่ประกันตนเขาก็เอารถของเขามารับ แล้วก็ทำบอลลูน เขาบอกว่ามันตันอยู่ที่เดิมไอ้ที่ที่ มีลวดค้างอยู่ ผมก็ถามว่าแล้วอาจารย์ทำไง เขาก็เอาลวดค่อมเลยนะอยู่ด้วยกันตรงนั้นแหละ นะก็ผ่านมาถึงตรงนี้4 ปี 5 ปีแล้ว ก็ สิ่งที่ค้นพบ ว่ามันเกิดมาใหม่เนี่ยก็อย่างนี้ครับ อาหารที่ผมชอบกินที่สุดก็คือ หมูกรอบ เมื่อ10 ปีที่แล้วที่มันต้องมาใส่1 เส้นเนี่ย ก็คือเจ้าหมูกรอบนี่แหละครับ ราดหน้าหมูกรอบบะหมี่หมูกรอบอะไรอะไรก็หมูกรอบหมด นะ ถ้าพอไปใส่ลวดเรียบร้อย นะก็ยังไม่ได้กินอ่ะ ไม่ได้งดเจ้าหมูกรอบ คือไปงด ข้าวขาหมูงดข้าวมันไก่งดหมดแหละแต่หมูกรอบเราถือว่า ตอนนั้นเข้าข้างตัวเองไง ว่าโอ้มัน เดี๋ยวนี้หมูกรอบแพงกินยังไงเขาให้มาไม่ถึง5 ชิ้นหรอก แต่ว่ามันกิน3 มื้อนะ ตกลง ครั้งหลังเนี่ย แน่นอนจากหมูกรอบนะก็หยุด คราวนี้หยุดให้มันดีๆหน่อย ก็ พวก เนื้อทั้งหลายก็เว้นไปเลย ผมก็ มากินเนื้อ ถ้ากินเนื้อนะก็พวก กุ้งหอยปูปลาน่ะก็กินพวกนี้ นะ ก็เอาก็มาว่ากันเป็นเรื่องเป็นชุดเป็นชุดไป ก็ จากวันนี้ไปก็จะเข้มงวดเหมือนเดิมละเพราะเมื่อคืนนี้มัน ให้รู้ว่ามันไม่ค่อยเข้าท่า ช่วงหลังๆเนี่ย เริ่มมี คือเริ่มคิดเข้าข้างตัวเอง ทำให้คิดถึง กัลยาณมิตรที่จากไปของเรา พวกมะเร็งเก่งก่อยเนี่ยครับ แกก็มังสวิรัติดูแลตัวดีๆมาสัก 4-5 ปี แล้วพอถึงคราว เขาจะเริ่มโทรมา เพื่ออะไร มาต่อรองครับ ต่อรองว่า แบบ กินถั่วลิสงได้ไหมถั่วลิสงเราก็ไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว ก็ได้ไม่เป็นไร นะ แล้วพอไปก็ เริ่ม กินหมูบะช่อสักอาทิตย์ละหนได้ไหม แล้วก็เริ่มมา เวลาคนไข้ถามผมอย่างนี้นะครับหลังจากเขาผจญกับมะเร็งมาตั้ง 7-8 ปีเนี่ย ส่วนมากคำเนี่ยก็คือจะให้ ท่านลองคิดดูนะเขาเป็นมะเร็งตอน 60เขามังสวิรัติมาอย่างเข้มงวดตัวเองอีก7 ปี อายุก็67ถึงไหม67ก็อีก3 ปีก็จะเข้าเกณฑ์อายุเฉลี่ยของคนไทยละ ก็เอาหน้าเอาเหอะไม่เป็นไรหรอกก็รับประทาน ก็อย่าเยอะแล้วดูน้ำหนักครับอย่า ให้น้ำหนักตัวมันเพิ่ม เนี่ย พูดกับคนไข้กำลังพูดกับตัวเองเลยนะเพราะว่าตอนนี้น้ำหนักมันขึ้น ก็ต้องดูแล นะครับ ทีนี้เราก็มาดู ตอนบอกคนไข้ว่าต้องเดินออกกำลังกาย ตอนนี้อายุ76พรุ่งนี้อายุ76ครบ ออกกำลังกายเนี่ยครับ ออกครึ่งชั่วโมงเนี่ยท่านเชื่อไหมตอนนี้เดินแล้วมันเมื่อยน่อง มันต้องอุตส่าห์เดินต้องทน เดินให้ได้ครึ่งชั่วโมง นะ ก็เดินอยู่ในห้องเดินในบ้าน เพราะว่าไปเดินข้างนอกนะ บางทีมันอาการมันต้วมเตี้ยมนะ ให้คนเขาเห็นแล้วเขาสังเวชอย่าไปทำอย่างนั้นเลยแล้วก็เดินของเราข้างในในบ้าน ก็อย่างนี้ ก็มาเล่าให้ฟังว่า มันชีวิตมันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วเราอยากจะ สู้กับ การเสื่อมถอยของร่างกาย เราต้องใช้วิธีออกกำลังกายครับ นะ ก็เราจะเห็นว่า ระหว่างที่น้ำหนักตัวขึ้นไขมันขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นพุงใหญ่ขึ้น ก็จะมีผู้สูงอายุอีกชุดหนึ่ง นะ น้ำหนักตัวลดลงแล้วตัวหด หดลงหดลงก็คือ มีการสลายตัวของกล้ามเนื้อ กินยังไงก็ไม่อ้วนขึ้น มันเป็นการสลายตัวของกล้ามเนื้อก็คือ เข้ามาที่แบบพระพุทธองค์บอกเลยเกิดแก่เจ็บตายนะครับ ตอนเกิด นะฮอร์โมนที่ส่งเสริม ให้เราเจริญเติบโตเนี่ยมันก็มาเยอะแยะเรากินนมกินอะไรเพื่อให้มันกล้ามเนื้อมันแข็งแรงมันก็ใหญ่โต รูปร่างสูงใหญ่ได้แต่พออายุสัก25จากการ สร้างร่างกายให้แข็งแรงไม่ใช่หรอกครับ มันกลายเป็นเรื่องทำลาย ให้เราแก่ไง คือจาก25มันไม่หนุ่มกว่าหนุ่มขึ้นแล้วนะ มันจะเริ่มแก่ลง พอ35 45ฮอร์โมนแห่งความเจริญเติบโตพวก growth hormone ฮอร์โมนเพศลดลงหมดนะครับ ก็จะเกิดแก่ นะ สมัยก่อนไม่มีการใส่ฟันปลอมก็จะมีการเห็น แก้มตอบกันเป็นแถวๆเพราะฟันไม่มี ถูกไหม อย่างนี้ครับ ก็มาเล่าให้กันฟัง <coughs> ครับ ก็จบแค่นี้วันนี้จบแค่นี้วันนี้ ผมเภสัชกรสุวัฒน์ ชินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีก่อนครับ